มาสู่เรื่องการเมืองกันบ้างครับ หญิงหน่อย ชี้เปรี้ยง การจะยกเครื่องพรรคเพื่อไทยต้องเลิกบริหารแบบครอบครัว เห็นด้วยเลยคุณหญิงฮะ ใครจะรู้เรื่องครอบครัวนี้ดีเท่าคุณหญิงล่ะ ที่เป็นคนนอกอ่ะ ถูกแล้ว พรรคเพื่อไทยชิบหาย เพราะทำงานในระบบครอบครัว มันมีสองครอบนะครับคือครอบครัวและครอบงำ ปฏิบัติต่อคนในพรรคเหมือนเป็นพนักงานในบริษัทเหมือนเป็นขี้ข้าเป็นบริวาร และตระกูลชินวัตรต้องเป็นใหญ่ โง่ดักดานปานใดสี่ไม่รู้แปดไม่รู้ก็ต้องเป็นใหญ่ มันจึงเป็นการบริหารงานที่ดูเข้าไปแล้วมันทุเรศ ในพรรคมีคนเก่งมากมายสติปัญญาเยอะกว่าอุ๊งอิ๊งตั้งเยอะแต่เพราะมันไม่ตระกูลชินวัตรมันจึงเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้มันจึงเป็นนายกไม่ได้ ตรงนี้คือความผิดพลาดของตระกูลชินวัตร ลำพองในตัวเองในเงินของตัวเองในอำนาจของตัวเอง จนจะทำอะไรก็ได้ไง และปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนขี้ข้า กับคนเสื้อแดงก็เหมือนกัน วันไหนอยากจะใช้ก็ไปประจีประจอประจบประแจงโอ้ยมีค่าสารพัด รักผูกพันกัน วันไหนหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง ทำมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วคนเสื้อแดงที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ก็เสือกไม่มียางหัวออกมา ไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันได้ หน้ามืดตามัวชิบหาย ไม่โตไปกว่านี้หรอกครับพรรคเพื่อไทย รอบหน้าเล็กลงแน่นอน เพียงแต่จะเล็กลงมาขนาดไหน ยังเดาไม่ได้ เหตุที่เดาไม่ได้เพราะคนไทยจำนวนหนึ่งก็แปลกๆเห็นชัดๆว่าแม่งโกงแสนโกงโกงจะต้องติดคุก มีสองประเภทนะประเภทโกงกับประเภทโง่ มันก็ยังเลือกกันอยู่ได้เนาะ กูงงชิบหายเอาจริงๆจึงเดาไม่ออกเลยว่าพรรคเพื่อไทยมันจะเล็กลงขนาดไหนมันอยู่ที่ความเข้มแข็งของภาคประชาชน ถ้าโกงขนาดนี้แล้วมึงยังเลือกกันอยู่โง่ขนาดนั้นแล้วมึงยังเทิดทูนกันอยู่ได้เนี่ย ไม่รู้จะหวังอะไรกับประเทศแล้วไม่รู้จะหวังอะไรกับการเลือกของประชาชนแล้ว ส่วนอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว รองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ให้สัมภาษณ์ในรายการมีเรื่องเจอกันดำเนินรายการโดยสมจิตณวเครือสุนทร พูดถึงพรรคเพื่อไทยน่าสนใจครับ โดยอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวบอกว่า แพทองธารตัดสินใจลาออกจากเก้าอี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมามีแต้มต่อหรือเปิดโอกาสให้ยกเครื่องใหม่ได้จริงๆหรอก พรรคเพื่อไทยจะยังเหมือนเดิมเพราะอิทธิพลอำนาจของคุณทักษิณชินวัตรยังอยู่ พรรคนี้เป็นบริษัทการเมือง ที่อำนาจตัดสินใจอยู่ที่คุณทักษิณ แม้คุณแพทองธารจะลาออกก็ไม่สามารถสลัดคราบตระกูลชินวัตรได้ ใช้นอมินีมาแทน จะเปลี่ยนเป็นคนไหนก็ตามจะสักกี่คนก็ตาม อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวบอกว่ามันก็ยังถูกกดรีโมทโดยทักษิณอยู่ดี อาจารย์โอฬารใช้คำว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคการเมือง แต่คือบริษัททางการเมืองที่มีเจ้าของคนเดียวคือทักษิณ ต่อให้10จาตุรนต์ฉายแสง20ภูมิธรรมเวชยชัยก็ยังต้องถูกสั่งจากทักษิณอยู่ดี ไม่มีประโยชน์และหลอกสังคมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว พรรคเพื่อไทยไม่มีกลไกแบบพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันมีกฎกติกาชัดเจนขณะที่เพื่อไทยมีกลุ่มเดียวคือบ้านจันทร์ส่องหล้าที่จัดสรรทุกอย่างคนอื่นไม่มีความหมายเข้ามาแล้วต้นทุนทางสังคมก็เสียหาย อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวเสนอให้พานทองแท้ชินวัตรมานำพรรค โดยมองว่าหากจะสู้จริงควรให้ตระกูลชินวัตรเปิดหน้าให้เต็มตัวไม่ต้องอาศัยนอมินีอีกต่อไป ผมเสนอให้คุณอภานทองแท้มาเป็นหัวหน้าพรรคต่อสู้แทนพ่อแทนอาแทนน้องสาวเอาให้เห็นว่าตระกูลนี้ถูกกระทำอย่างไรสู้จริงไม่ใช่สู้ไปกราบไปอีกต่อไปละ อาจารย์โอฬารบอกว่าผมเชื่อว่าคุณพานทองแท้ทำได้เพราะเรียนรัฐศาสตร์เคยผ่านแรงกดดันจากการลอกข้อสอบเหมือนน้องสาวมาแล้วถ้าแพทองธารทำได้พานทองแท้ก็ต้องทำได้สิวะ เพราะสุดท้ายคุณพ่อก็กดรีโมทสั่งการให้อยู่ดี แม้แต่ลูกเขยก็ไม่ควรมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะทุกครั้งที่เอาคนนอกมาเป็นนอมินีเช่นเศรษฐาทวีสินชลน่านศรีแก้วสมัครสุนทรเวชผลลัพธ์คือพังหมดไม่มีอำนาจตัดสินใจ อย่าเอานอมินีเลยเห็นใจก็เถอะถ้าไม่เอาลูกมาก็ให้คุณหญิงพจมานมาเป็นหัวหน้าพรรค อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวบอกว่าเพื่อไทยต้องตรงไปตรงมา ไม่สังฆกรรมกับภูมิใจไทย จุดเปลี่ยนเดียวที่พรรคเพื่อไทยจะได้เครดิตคืนคือเปิดเผยตัวตนและเลิกประนีประนอมกับอำนาจเก่า เพื่อไทยกับชินวัตรต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมาได้แล้วประกาศเลยว่าไม่สังฆกรรมกับพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวหรือร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมก็ได้ กรรมการบริหารพรรค จะต้องมีแสงในตัวเอง ไม่ใช่อยู่ภายใต้บุญคุณและอำนาจของทักษิณ อาจารย์โอฬารบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยังเล่นเกมเดิมสังคมจะไม่เชื่ออีกต่อไป เกมพรรคเพื่อไทยแบบนี้เด็กป.4 ก็รู้ว่ากำลังทำอะไร อย่าดูเบาสติปัญญาคนในสังคม ถ้ายังเอานอมินีมาเชือดก็จะได้ผลแบบเดิมเพราะ2 ปีที่ผ่านมาพรรคช่วยแต่คุณทักษิณทำโอกาสของคนไทยสูญหายไปหมดแล้ว มาขายนโยบายใหม่ถามว่าใครจะเชื่ออีก อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียววิเคราะห์ไว้ครับ